สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่งานบวชจ้านะวันที่24มีนาคมนะครับ2567เจี๋จะไปดูข้างในกันครับผมขาดแดนเขาจะเป็นยังไงกันบ้างวันนี้ไป

Oh, <laughs>